สุดปังสามนางเอกแห่งปี ไปดูกันว่าใครคืออันดับหนึ่งนางเอกแห่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากโพลสำรวจมากที่สุดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นของใครไปดูกันเลยกับสามนางเอกดังที่มาแรงเกินต้านจริงๆ ซึ่งรายการเรื่องเล่าเช้านี้ให้ข้อมูลว่าวันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม เมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกา ผู้สื่อข่าวได้รับการเปิดเผยจาก ศาสตราจารย์ดอกเตอร์สุทิน เวียนวิวัฒน์ หัวหน้าโครงการสำรวจอีสานโพล ศูนย์วิจัยธุรกิจและเศรษฐกิจอีสาน คณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นเผยผลสำรวจเรื่องรางวัลแห่งปีของคนอีสานปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีวัตถุประสงค์เพื่อสำรวจความคิดเห็นของคนอีสานเกี่ยวกับบุคคล องค์กร และผลงานที่มีความโดดเด่นที่สุดแห่งปีในสาขาต่างๆ สิบสอง รางวัล โดยทำการสำรวจระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม ถึง สอง สิงหาคม หกห้า และระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบห้า ธันวาคม หกห้า จากกลุ่มตัวอย่างอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป จำนวน สองพันสองร้อยยี่สิบเจ็ด ราย ในเขตพื้นที่ภาคอีสาน ยี่สิบ จังหวัด ซึ่งการสำรวจนี้จะให้ชาวอีสานเสนอชื่อบุคคล หรือองค์กร หรือผลงานที่สมควรได้รับรางวัลแห่งปีในสาขาต่างๆ สิบสอง รางวัล แบบปลายเปิดไม่มีตัวเลือกให้ ซึ่งจากการประมวลผลพบว่าคะแนนสูงสุด สาม อันดับแรกแต่ละรางวัลมีดังนี้ รางวัลแห่งปีของคนอีสานปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางเอกแห่งปีอันดับหนึ่ง เป็นของนางสาวเบลล่าราณีร้อยละ สิบสี่จุดแปด มาอันดับที่สองก็เป็นของนางเอกสาวญาญ่าอุรัสยาได้ร้อยละ สิบสามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนอันดับที่สามเป็นของนางเอกสาวใบเฟิร์นพิมพ์ชนกได้ร้อยละ สิบจุดสองเปอร์เซ็นต์ แหล่งข่าวที่มาจากรายการเรื่องเล่าเช้านี้ เรียกว่าเหมาะสมกับสามสาวสุดปังเบลล่า ญาญ่า ใบเฟิร์น เพราะจากการสำรวจไม่มีตัวเลือกให้เลือกเป็นการรายชื่อเลือกเองของการสำรวจโพลในครั้งนี้